สวัสดีครับผมสวัสดีครับ วันนี้มาฉีดวัคซีนนะครับผมที่ โรงพยาบาลที่อุบลนะครับผม ก็รับไปเต็มๆครับหนึ่งเข็มนะครับ นี่นะครับ ไม่มีผลข้างเคียงนะครับ แล้วก็ฉีดยาหมอฉีดยานิ่มมาก ขนาดเข็มยาวๆนะครับเข็มยาวๆประมาณคืบหนึ่งอะ ฉีดลงไปไม่ไม่มีผลไม่มีผลอะไรนะครับ รู้สึกดีนะครับ รู้สึกดีกับใครกับคนรอบข้างหนึ่ง กับคนรอบข้างคนในครอบครัวนะครับ ว่าเราเนี่ยได้ทำการฉีดวัคซีนแล้วนะ ทำให้ครอบครัวอุ่นใจและทำให้เพื่อนร่วมงานอุ่นใจนะครับ ยาที่ผมฉีดนะครับเป็นซิโนแวคนะครับ แอสตราเนี่ยจะฉีดให้กับผู้สูงอายุนะครับ สำหรับผมเนี่ยผมฉีดซิโนแวคมาคันนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีอาการข้างเคียงเวียนหัวอาเจียนนะครับผมความดันที่ผม ที่ผมมาฉีดวันนี้เนี่ยร้อย เท่าไหร่วะร้อยสี่สิบห้านะครับ ความดันร้อยสี่สิบห้า <coughs> ผมอายุสามสิบสี่ปีความดันร้อยสี่สิบห้านะครับ ความดันก็เยอะพอสมควรหมอบอกว่าปกตินะหมอบอกว่าจะประมาณสามสิบกว่าๆนะครับ ยี่สิบห้า สามสิบห้านะครับผมความดันปกติของคนปกตินะครับทั่วไป สำหรับผมผมก็ผมคิดว่าปกตินะเพราะว่า ร้อยสามสิบห้าผมก็ ถือว่าปกติร้อยห้าสิบห้าเนี่ยผมก็ถือว่าปกตินะครับ บางทีก็ ไม่ได้มองถึงขนาดนั้นว่าตัวเองเป็นอะไรนะครับ แต่โรคข้างเคียงอะไรเนี่ยไม่มีนะครับข้างเคียงเนี่ยไม่มีแน่นอน เซ็นยอมรับในการฉีดวัคซีนเรียบร้อยนะครับ ขอแนะนำเนาะพี่น้องชาวไทยนะครับผมไทยอุบลและไทยอีสานนะครับผมคนไทยนี่แหละ ร่วมกันฉีดวัคซีนนะครับผม เพื่ออย่าง ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับผม ก็อยากให้ มันแพร่ระบาดไปมากกว่านี้นะครับผมทั้งคลัสเตอร์เก่าคลัสเตอร์ใหม่นะครับบ่อยากให้มันกระจาย ไปมากกว่านี้อยากให้มันหยุดตีกรอบลงเหลือแค่นี้นะครับผม ว่านี่นะชุมชนคนนี้นะฉีดแล้ว ถ้าผู้ใดบ่ฉีดนะครับผมถ้ามันมีกฎหมายใหม่ออกมานะครับว่าหนึ่งเจ้าบ่ฉีดเนี่ย เจ้าบ่สามารถที่ไปร่วมกับกลุ่มคนที่มันฉีดได้นะครับเช่นสมมุติว่า มีองค์กรองค์กรหนึ่งนะครับ มีพนักงานโรงงานหรือมีหยังต่างๆนะครับผมหมู่ฝูงเขาฉีดแล้วแต่เพิ่นนี่บ่ฉีด เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้มั่ว บ่ได้ไปสังสรรค์นำไผนะครับเลิกงานกลับบ้านเลยนะครับผม ก็ถ้ากฎหมายเอื้อมาทั้ง ผู้ประกอบการทั้งหลายนี่เขาก็สิว่าเออเจ้านี่เด้อ เจ้าบ่ฉีดนี่เจ้าต้องพักงานเจ้าของไว้จัก สิบสี่มื้อเด้อเฝ้าเบิ่งอาการนะครับ เขาก็สิอาจว่าสิเว้าแนวนั้นก็ได้จังซี่นะ แต่ก็ สิให้เบิ่งซื่อๆดอกเบิ่งอาการ หนึ่งหมู่เจ้าบ่พร้อมที่สิฉีด เจ้าก็บ่มีความพร้อมที่สิว่าร่วม ร่วมหยังอะร่วมการงานกับหมู่นะครับผมไปนั่งกินข้าวเสวนากับหมู่เนี่ยหมู่ก็ เบิ่งแล้วเอ้ยบอกนี่เอ้ยท่าทางเอ้ยมึงบ่ฉีดมานี่มึง มึงต้องเป็นพาหะให้กูแล้วกูเสียเงินฉีดกันนี่กูไปฉีดยามาแล้วตามกำหนดของหมอ กูต้องมาเฝ้าระวังหมู่กับอีกบ่กี่คนที่มันบ่ฉีด เนี่ยครับ ขอแนะนำว่าเออมี ปัญหาหยังก็บอกหมอนะครับผม หรือว่าย่านฉีดไปย่านตายนะครับเออไอ้นี่ยังบ่ตายเลยฉีดมาว่าหั่นนี่ ก็ไปนั่งเบิ่งว่าหั่นโอ้ยผู้ใดตายนะครับ แอตตานะครับเต็มแตกสวดอยู่นะครับผม มีหยังก็ฉีดไปโลดนะครับผม เขาก็เฮ็ดมาให้ป้องกันโรคป้องกันภัยนะครับผม ดีแล้วครับที่ได้ฉีดนะครับผมถ้าบ่ฉีดมันสิบ่เป็นผลดีปานใดนะครับ <coughs> ให้ฉีดดีแล้วนะครับ เข็มแรกซีมมาแล้วนะครับผม ก็ ฝากพี่น้องชาวไทยเด้อซอยๆกันนะครับผม เจ้าจะคิดว่ามือเจ้านี่มันสิสะอาดเด้มันบ่ได้สะอาดเด้ครับ เขาไปจับนั่นจับนี่มาก็บ่ฮู้ไปนั่งปั้นข้าวกินไปนั่งตักกินข้าวน้ำหมู่น้ำฝูงเขาเนี่ยลองเอามือไปล้างน้ำสบู่เบิ่งเด้อว่าซั่นล้างน้ำที่มันเป็นแบบเจลแบบอิหยังน่ะ บ่ได้อีหลีนะครับ สำหรับตัวผมเนี่ย ผมเห็นมากับตาแล้วแบบ หมู่นำกันนี่นะครับมือดำแบบ ขนาดมือมันขาวๆล้างออกยังดำนะครับ เพิ่นว่าหัวใจสิเต้นแรงนะครับ เต้นแม่งซ้ำเก่านะครับผมเจ็ดสิบเก้านะครับเจ็ดสิบแปด เต้นอยู่ซ้ำนี่แหละครับ ตอนไปเรียนในแห่งเต้นร้อยร้อยห้าสิบห้านะนะครับผมผมใช้นาฬิกาของกามินนะครับ มันจะมีวัดได้นะครับผมว่าหัวใจเจ้าเต้นเท่าใดอิหยังเท่าใดนะครับผม วัดน้ำขอมือนะครับผม เป็นนาฬิกาที่ เชื่อถือได้นะครับผม เคยเรียนแล้วก็ หัวใจเต้นเนี่ยร้อยสามสิบร้อยห้าสิบนี่ยังเสยนะครับผมยังปกตินะครับ สำหรับคนที่แบบว่าอัตราการเต้นหัวใจนี่แห้ง ก็คือคนที่ออกกำลังกายเนี่ยครับ ที่มีสุขภาพร่างกายกล้ามเนื้อหัวใจที่แข็งแรงนะครับ เอาฝากไว้ซ้ำนี้แล้วพี่น้องชาวไทยนะครับผมตอนนี้ก็ บ่สมควรที่มาไลฟ์สดขับรถเนาะอันตรายเนาะครับผมอย่าเฮ็ดเป็นแบบอย่างนะครับผมก็ อันนี้เอามามาบอกพี่บอกน้องซื่อดอกว่าเออมาฉีดมานั่นมานี่ อยากให้พี่ให้น้องร่วมมือร่วมใจกันไปฉีดนะครับผม หนึ่งบริษัทห้างร้านซุมหมู่ผมนี่ปิดเบิดนะครับผมห้างขายของห้างขายหยังนี่ปิดนะครับห้างที่นั่งโต๊ะนะครับผมปิดนะครับ บ่ได้ทำมาหากินกันดอกครับปีนี้ปีหน้าปีฮื้อจักบ่ฮู้มันสิฮอดจังได ป้องกันตั้งแต่มื้อนี้ เพื่อผลที่ดีของเจ้าของนะครับผมบางเทื่อเขาเปิดเปิดนั่นเปิดนี่มาเออนั่งโต๊ะรับประทานกันได้นะครับเออ อันเจลกระป๋องหนึ่งอยู่หน้าร้านกับเครื่องวัดอุณหภูมิน่ะมันมันบ่ได้การันตีเจ้าได้ดอกครับผมว่าติดบ่ติดนะครับผม ขนาดเฮือนเดียวกันน่ะนอนอยู่คนละหม่องก็ยังติดอยู่ครับ จักมันมาน้ำหยังดอกมันเนี่ยบ่เห็นนะครับผมป้องกันไว้ก่อนนะครับผม โอเคฝากไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ